ตอนนี้ก็ติดคางเลยเนาะ
ค้างแล้วแล้ว
ติดค้างเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองด้านเหลือหน้าจั่วครับ หน้าจั่ว ช่างทาสีก็ ไล่เก็บสี นะครับ ตามรอยเชื่อมนะครับ เอาติดตามชมกันนะครับ ฝนก็มืดมากอีกแล้ว บ่ตกบ่ตก เอาสร้างกะ กำลังประกอบ นั่งร้านเพื่อที่จะทำหน้าจั่ว นะครับหน้าจั่ว วันนี้เสร็จไหมช่าง
ทางนี้น่าจะ
ทางนี้น่าจะเสร็จ ทางนู้น มันไม่เต็มมันน่าจะเกือบเสร็จเนาะ
สูสีอยู่เล็กอยู่นี่
เด็กพอไหม
สูสีเล็กได้สิบเซนอยู่
สิบเซนเออต้นนี้มันก็ ต้นนี้แดนยาวไปผุนเนาะ
แม่นแต่ยาวมันก็แทงลงเบิดได้บัด
เออแท่งแท่ง
แทงลงเบิดแล้วก็ถ้อย
เม็ดเม็ดเม็ดโอ้
ถ้อยสามขันไปเลย
พ่อบ่บัด
คันนี้ เล็กสิบเซนน่าจะพอได้ข้างนี้
โอ้ และช่างก็ทำการไล่เก็บสีนะครับทาสีที่รอยต่อด้วยนะครับ ประกอบนั่งร้านเสร็จแล้วนะครับติดตามชมการเชื่อมหน้าจั่วนะครับ โดยใช้เหล็กนิ้ว นิ้วสองนะครับนิ้วสอง เป็นโครงสร้าง ครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ใส่เหล็กด้านบนเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือ เหล็กด้านล่างครับ
ไปกินเลี้ยงอยู่เลย
ตอนนี้ก็วัดมาจากระยะนั้นสามเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร